ครับตำบลท่างามของเราได้อบรมโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2564 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลท่างามนะครับ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของผู้นำในการบูรณาการ และงานพัฒนาชุมชน และใช้พลังงานชุมชนในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ โดยเน้นผู้นำชุมชนตำบลท่างามเข้าร่วมอบรมจำนวนทั้งหมด 15 ท่าน ครับหลังจากตำบลท่างามเราได้รับการอบรมผู้นำชุมชนตำบลท่างามทั้ง 15 ท่านและร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวให้ทุกครัวเรือนนะครับปลูกผักไว้เพื่อบริโภคเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับอย่างน้อยครัวเรือนละ 10 ชนิดนะครับรวมทั้งเลี้ยงสัตว์และประมงนะครับโดยมีการเชิญชวนให้ผู้นำชุมชน องค์กรเครือข่ายป่าชุมชน ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับในตำบลท่างามของเรานะครับก็มีผู้นำนะครับที่ทำก่อนที่อย่างได้เห็นได้ชัดเลยผู้ใหญ่องอาจเดียมมานะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ของตำบลท่างาม 2 ผู้ใหญ่น้ำพึ่งม่วงเฟื่องนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3ตำบลท่างาม ในประเภทที่2นะครับการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนคือคลังอาหารนะครับทุกชุมชนคือศูนย์แบ่งปันนะครับทางตำบลท่างามของเรานะครับได้คัดเลือกและส่งเสริมสนับสนุนให้หมู่บ้านสวนป่านหมู่ที่ 1ตำบลท่างามนะครับในการสร้างคลังอาหารให้แก่ชุมชน โดยมีที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านมาจัดสรรให้ประชาชนในหมู่บ้านได้มีการปลูกผักปลอดสารพิษเพื่อไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับและเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 และในเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2564 นะครับทางตำบลท่างามของเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนายพิสิทธิ์กิจปุณนันท์มาร่วมปลูกผักกับผู้นำชุมชน องค์กรสตรีและประชาชนนะครับในการปลูกผักสวนครัวพร้อมทั้งได้มีการจัดทำถังขยะเปียกและจัดทำปุ๋ยพืชสดครับในเรื่องที่3นะครับด้านบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่นะครับก็ส่วนที่1ครับจะมีองค์การบริหารส่วนตำบลท่างามได้ดำเนินการอบรมโครงการอาสาสมัครในการอบรมท้องถิ่นรักโลกในการอบรมให้ความรู้และจัดกิจกรรมการจัดการขยะรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในการคิดแยกขยะก่อนนำเข้าสู่กระบวนการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี 2 ได้มีการจัดพิธีลงนามหรือการจัดทำ MOU กับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ เช่น ที่ทำการปกครอง โรงพยาบาลวัดโบสถ์ สาธารณสุข อำเภอวัดโบสถ์ พัฒนาชุมชนอำเภอวัดโบสถ์ เกษตรอำเภอวัดโบสถ์ เป็นต้น 3 บริษัทประชารัฐรักสามัคคีของจังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลก ได้เข้ามาแนะนำในเรื่องการตลาดการผลิตสินค้าให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า 4 การส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวในสถานการศึกษา เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะชีวิตวิถีใหม่ให้กับเยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น และการให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการปลูกผักสวนครัว โดยเดือนมีนาคม 2564 ได้ดำเนินการใน 2 โรงเรียนได้แก่ 1. โรงเรียนเขาไร่ศรีราชา หมู่ 6 ตำบลท่างาม 2. โรงเรียนชุมชนบ้านท่างาม หมู่ที่ 3 ตำบลท่างาม โดยมีท่านว่าที่ร้อยตรีสราวุธจันทวงศ์ท่านนายอำเภอวัดโบสถ์และหัวหน้าส่วนผอ.เขต พื้นที่การศึกษา และคณะผู้บริหารผู้นำท้องที่ท้องถิ่น จิตอาสา และครูนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นครับ